ค่ะเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปสถานที่เมื่อคืนนะคะ ที่ เราได้พบเจอกองกระดูกเพื่อจะได้หายข้องใจว่ามันคือกระดูกอะไร อีกใจหนึ่งก็กระดูกหมาอีกใจหนึ่งก็กระดูกหมูมีอยู่สองสองอย่าง รอสักครู่นะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้ว แล้วเที่ยวบอกว่าทางมันเปี่ยวมาก อย่าเพิ่งออกไปไหนนะเดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมกัน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ต้องดูทางก่อนแป๊บนึง แต่กระดูกมันขนติดอันนี้ไม่ทราบค่ะเดี๋ยวต้องไปดูให้ชัด ต้องดูให้ชัดเลย
เอาคุณดูเข้ามาด้วย
เอาให้แน่เลย ว่ามันคืออะไรจะได้หายข้องใจกันไปเลย และตรงนั้นมันเป็นสถานที่รกร้างมากห่างไกลคนมากอยากจะบอก
อืมมันเหมาะแบบการทำแบบสิ่งที่ไม่ดี
ห่างไกลผู้คนมากและ ไม่พูดดีกว่าไม่เอ่ยดีกว่าแล้วก็จะมีแบบ
อืม
กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนั้นแค่เนี้ยมีบอกบอกได้แค่นี้เลยเซเว่นนี้ไป เลยปั๊มอีกนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะสามพันห้าสวัสดีค่ะ ต้องดูทางก่อน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ต้องรอรอ
ทางเข้าเนี่ย
จะถึง
ค่ะ เดี๋ยวรอไปดูด้วยกัน เอาให้แน่ชัดไปเลยได้หายข้องใจกันทุกคน ไปอีก ใช่ เยอะแบบน่ากลัวมาก เยอะแบบ แต่มันจะมีแค่ส่วนนั้นส่วน มีอยู่กระดูกมีแค่สองส่วน เอ้ยสามส่วนแค่นั้นอะ
อืม
บิ๊กก็ลอง อุ๊ย
เฮ้ย
อ๋อ คน คน
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ยคนยืนอยู่ข้างถนนทำอะไรอะ
มันยืนทำอะไรวะ ยืนตัวแข็งทื่อเลย พี่ใส่เสื้อแดง
เนี่ยตรงตรงป้ายร้านซาลาเปา
เออเดี๋ยวต้องรอไอ้ไอ้ไอ้
ไป
ทีมงานชุดหนึ่งจะเข้าไปเลยเหรอ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้โดนเขาอะไรอะ เราเราเราไม่เราไม่เอ่ยถึงใครนะคะ เราจะไม่เอ่ยถึงใครเด็ดขาด เราจะไม่พาดพิงถึงใครเด็ดขาด อันนี้เราแค่มาให้แน่ใจว่า มันคืออะไรกันแน่ แต่เราจะไม่ พาดพิงถึงใครเด็ดขาด ห้ามไปพาดพิงถึงเขานะคะ ไม่เอานะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอทีมงานอีกชุดหนึ่งมาก่อน ไปกี่คน ตอนนี้บีมากับท่านผู้นำแค่สองคน แล้วก็เดี๋ยวมี ผู้รู้ เรานำผู้รู้มาเลย มาดูเลยว่า เป็น กระดูกอะไร เราเราเอาคนมาเยอะอยู่ค่ะ เอาผู้ชายมาเยอะอยู่ เมื่อวานเอาให้คนที่บ้านดูบอกหมา คือเมื่อวานบีไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าเข้าไปดูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะเอาเอาผู้รู้มาเลยว่า ให้เขามาดูเลยว่าอันนี้คืออะไร จะได้กระจ่างแจ้ง โจ่งแจ้งสดใส นะคะ รอนะคะ รอ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลย เพราะว่าทางมืดมาก
อ๋อ
นะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบตัว ใช่ ถ้าสมมติเป็นมันใช่นะ
อืมอืม
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว ถ้าใช่นะ
อืมอืม
เพราะมันเป็นกระดูกส่วนเดียวโซ อยาก เอาง่ายๆ เจอกระดูกสันหลังแค่สองสองส่วน นอกนั้นเป็นกระดูกใบพายกับข้อ แค่นั้น และเยอะมาก ไม่ใช่แบบว่าหลายๆส่วนรวมกัน เป็นแค่สามส่วนนั้นเยอะมาก เราเราจะไม่พาดพิงถึงใครนะคะ อุ้ยเนี่ยน้องหมาแต่เนี่ยน้องหมาเยอะมาก ว้าย
อืมเพียบเลย
หมาเยอะมาก ซอยเนี้ยหมาเยอะมาก
เต็มเลย
แต่อยู่ข้างนอกนะ ข้างในไม่มีแล้ว อยู่เฉพาะข้างนอก ริมถนน ใกล้ๆริมถนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะให้ดูทางเดี๋ยวรอสักครู่ ใครจะบอกว่า เราเราก็เสี่ยงเหมือนกันแหละ ถามว่ารู้ได้ไง อ๋อ ดูหายาดมก่อนหายาดมรอเลย <laughs> ใครรับไม่ได้เปิดทิ้งไว้ฟังเสียงเอา <laughs> เพราะบีก็ไม่ไหวเหมือนกันเมื่อวานก็เกือบอ้วก แต่กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นแบบว่าที่มันสุกแล้วอ่ะคือกลิ่นมันยังสดๆอ่ะ ที่มันเหมือนประมาณวันสองวันอ่ะเอ๊ะประมาณ
สองสามวัน
ประมาณนึงอ่ะสองสามวันเนี่ยหมา
อืม
อุ้ยชนเหรอ
ไม่ชน
พี่
ไม่ได้ชน
เหมือนโดนขามันเลย
ไม่ได้ชน
ขามันก็เพกนะ
ไม่กระเพกแล้วไม่ได้ชนเหยียบไปนี่
<laughs> นึกว่าชนหมานี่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  ให้ดูนะ อ่าให้ดู
ตรงนี้เปลี่ยวมาก
ดูทางนะคะ
อ่าต้องพกของมาด้วย
ดูทางนะ นี่น้องหมา ไปอยู่ข้างนอกลูกอย่ามาอยู่แถวนี้ <laughs> อย่ามาอยู่แถวนี้ ถ้า โอ้ยซอยเนี้ย ดูนะดู เป็นไงพี่ลองเปิดไฟสูงดิ โอ้โหดูเป็นยังไงคะ ข้างๆเนี้ยเฮ้ยพี่เนี่ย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 
นี่ก็ใช่
ใช่ปะ
เออไม่แถวนี้นี่ก็ใช่ใช่
ลงไปได้ปะ เนี่ยมีอีกกองเจออีกแล้ว ลงได้ปะวะตรงเนี้ยเป็นไรปะ
เฮ้ยเนี่ยอย่าไปลงไอ้ไอ้ป้ายนี้มันไอ้นี่เลย
อะไรวะ เจอแล้วก็ไม่ลง
อยู่ใกล้ เดี๋ยวก็ออกมาก็ได้เราก็ต้องผ่านอยู่ดีอ่ะ
ไม่เราติดอะไรตรงนั้น
อืม
อะไรวะ
กองเบลอเลย
คือต้องเดินหาข้างๆทาง
อืมเอาไง
ลง เพราะตรงนู้นมันอยู่ข้างนอกไงแค่ให้ส่องดูเฉยๆว่าเมื่อกี้เจออีกแล้วกองหนึ่ง
มันมีหมากวนมันเดี๋ยวมัน อันนี้มันมีหมามันจะเห่าแล้วว่า
อะไรนะ เห่าก็เดินขับเดินกลับ ไม่ใช่
เจอข้างนอกอีกกอง
แป๊บนึงนะเราเจออีกกองแล้วกองใหญ่มาก ดูนะดูนะ พี่ ตรงนี้มีบ้านคนอ่ะ ไปแค่ตรงนี้พอ
เขาบอกว่ามีบ้านคน
ไปแค่ตรงนี้พอ อะไรพี่บอกให้จอดตรงนั้นตรงนั้นไม่มีบ้านคน เราเจอกองใหม่นะไม่ใช่กองไม่ใช่กองที่เจอเมื่อคืนนะ โหเมื่อคืนไม่เห็นนะกองเนี้ย เราให้ดูแค่ พี่ อือหือ เยอะมาก ไปขึ้นรถดีกว่า เยอะมาก เหมือนเหมือนกองเมื่อวานเลย
ใช่ไหม ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ทั้งนั้นเลยน่ะ
เออเนี่ยทั้งนั้นเลยอ่ะมันมันเอามาทิ้งอ่ะ
มันคือกระดูกอะไรวะ
โอ้โห
ขึ้นรถก่อน แค่ให้ดูว่าเราเจอ อีกกองหนึ่ง สองกองใหญ่ๆเลยเนี่ย
อืม
เมื่อคืนไม่เห็น
เมื่อคืนไม่เห็น
นี่นะ ดูทางนะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน รอทีมมาก่อน
ที่มาแล้วอยู่แบบ
เดี๋ยวขับเข้าไปในตรงนี้ เขาน่าจะเฝ้าสวนเขา มา มาหลายคนค่ะ มาหลายคน เดี๋ยวรอ ทีมงานมาอีกก่อน โหกองใหญ่เลยอะ เจ็ดพัน เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสาม อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ
เออ
อ้าวทำไมข้างนู้นนะ
มันมาทางนู้น
เนี่ย ข้างๆเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
มันมาทาง มันมาทางนู้นได้ไง
ข้างๆเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับรถก่อน
อุ้ยเหี้ยตกใจนึกว่าใครยืนหาเอ้ย
ใคร ใครอ่ะ
ไม่มี กองอยู่ข้างหน้านู้น ตรงนู้น แต่เมื่อกี้มี เมื่อกี้ว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เยอะกว่าอีก เราจะได้รู้ไปเลยว่า
จะถอยหลังป่ะ
หมูหรือหมา
ถอยหลังว่าจะง่ายกว่าแล้วถึงเวลาก็ออกได้เลย
นี่ ให้ดูเลย ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหม
เดิน
เพราะมันมืดมาก
เดินใช่ไหมเดินไปหน่อยก็ได้อืม
เดินดิ
มาถึงแล้ว
รถไม่ต้องดับ มีอะไรได้ทันไฟฉายอยู่นี่โอ้โหแค่พี่ไม่ปิดพี่เอาผ้าปิดปากด้วย รอหน่วยพิสูจน์หลักฐานค่ะกำลังเดี๋ยวมีคนมา แป๊บนึงนะ จะได้รู้เลยว่ามันกระดูกอะไร เนี่ย เมื่อกี้ก็อีกกองนึงกองใหญ่ๆอยู่ข้างนอกเลย พี่มีขี้หมาใหม่ๆเลย
ฮะ
มีขี้หมาใหม่ๆ
มันมาคาบกระดูกกันแหละ
มาเอากระดูกไปกิน
ไม่เดินลงมาไม่เดินลงมาไอออนนะ
พี่เอาไปฉายมา
เออ ไอออนน่ะมันรู้
เดี๋ยวเราถามผู้รู้เลยว่ากระดูกอะไร นี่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  ใครคะ ไฟอะไรอะ ไฟสะท้อนอะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ยไฟใคร
ไหน
เนี่ยเนี่ยในพุ่มเนี่ย
อยู่ที่ไหน
เนี่ยไฟอะไร
นั่นไงมันเหมือนเหมือนแก้วไฟอ่ะ ไม่ใช่คนมั้ง
ไม่ใช่
ไหน
นั่นน่ะเห็นปะ มันสะท้อนอะไรไม่รู้
เออมันสะท้อนมันไฟฉาย
เหมือนไฟฉายเลย
นี่ไง
อืม
เดี๋ยวเราดูว่ามันคือกระดูกอะไรจะได้ หาย หายข้องใจ หายข้องใจ กันนะคะ เมื่อวานเรา กองเมื่อกี้ข้างนอกกองเล็กกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ เหี้ยกลิ่นเข้าคอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อวานกองกองประมาณนี้แหละ เมื่อวานเราเดินหาเรานึกว่าศพไงเราเดินหาลุยป่าเข้าไปแล้วกลิ่นเรามาเจอตรงนี้ไง อ่ะ
ต้องยืนเหนือลม อ๋อดูดิ
หมู
หืม
มันหมูใช่ไหม
อ๋อดูดิ
หมู
น่าจะเป็นช่วงไอ้ขาตั้งหมูอะพี่
ถ้าไม่ขอมาทิ้งดิ
ใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
เนี่ย
หมูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ดูสันหลังมัน
โอเคหายข้องใจแล้วนะ
นี่ขาขาขาตั้ง
อืมเดี๋ยวไปชี้อ๋อเดี๋ยวไปชี้
เดี๋ยวไปจับว้ายแบกวัดเต็ม
แล้วทำไมมามาทิ้งอ่ะ
อืมน่าจะไม่ชอบนะ
ว่าจะเป็นซากเยอะมากเลย
ฮะ
นี่ไงนี่
ข้างนอกก็มีกองดิ
นี่จะนี่หูหมูอ่ะนะน่ะน่ะน่ะ เนี่ย
ไหนอ๋อดูดิ
หูแล้วขัดโอ้หนอน
ขาตั้ง
โอ้ยทำไมเขาเอามาทิ้งอ่ะ
อ๋อดูดิ ไหนหูหมูดูดิ
หูหูหรือกระดูกอ่ะ
กระดูกกระดูกขาตั้งมัน
เหมือนหูนะ
ใช่ไหม อืม
ใคร แปดพันรู้แล้วนะคะว่าคือหมูนะไม่ใช่หมานะ และข้างนอกก็มีอยู่กองหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาเอามาทิ้งทำอะไร วันนี้บีก็บีก็ไปดูแล้วละโครงสร้างหมูโครงสร้างหมาเอามาเทียบเลยว่า มันหมูหรือหมากันแน่วะ สรุปว่าบีก็เออคิดอีก คิดมาอีกว่าเออมันคือหมู ไม่ใช่หมานะคะคือหมูนะ ดูขานะอันนี้ดูชัดๆเลยนะ
หมูครับหมู
หมู ขาไปเริ่มเลย ไม่รู้ว่าเขามาทิ้งทำไมทั้งๆที่มันไอ้นี่ได้ โอเค
มันคืออะไรมันสะท้อน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย อ๋อดูดิ
มันหายใจไม่ออก
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
รถไฟ
ฮะ มอไซค์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยหุ่นอะไรอ่ะ
เสา
เสาอะไร
เสาเลยวะ
เฮ้ยเขาผูกไอ้นี่เหรอ
เฮ้ยผูกอันนี้
เออมันมีผ้าผูก
ต้นไม้
ไว้ด้วย
ผูกไว้ด้วย
อ่ะให้ดู
คืออะไรอ่ะนี่ขนลุก
ไฟสะท้อนออกมาเลย
อ๋อเสื้อเสื้อที่เขาใส่ทำงานอะเสื้อสะท้อนอะ
เสื้อ
อ๋อเสื้อพวก
เสื้อจราจร
อ๋อ
กรมทางพวกอะไรนะ
เสื้อจราจร
เสื้อจราจร โอเค
ไม่นั่นอะไรอ่ะ
รู้แล้วว่าคือกระดูกหมาไอ้กระดูกหมูนะคะกระดูกหมู ไม่ใช่หมา
เออเพราะว่า เนี่ยที่บ้าน เคยเลี้ยงหมูมาก่อน
อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งคือหมูนะคะ
อ๋อยืนยัน
หมูนะคะ
หมูแน่นอนครับ confirm
เขาไม่เอาไปต้มซุปเหรอ โอเคหมูคือหมู
อืมกิน
เมื่อวานแบบเดินหาแบบ
อืม
ลุย ไม่ไหวปะ โอเคค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า
โอเค
เดินทางกลับอีกมาให้รู้แค่นี้ว่า
น่ากลัว
นี่ โอเคค่ะ
Thank you ครับผม
ก็ออกไปทางนี้พร้อมกันเลยดิ